สรุปงานประจำเดือนธันวาคม 2564 งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมการเรียนการสอน พิธีมอบใบประกาศนียบัตรแก่นักศึกษาที่จบการศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 2564 กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน กศน.ตำบลแม่อูคอ กศน.ตำบลขุนยวม กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมพัฒนาอาชีพ หลักสูตรระยะสั้น ไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรการทำดอกไม้จันทน์ เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2564 ณ โรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน กิจกรรมพัฒนาอาชีพหลักสูตรระยะสั้น ไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตร การทำพวงกุญแจจากผ้าสักหลาด วันที่ 16 ธันวาคม 2564 ณ โรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรเฟอร์นิเจอร์จากไม้ไผ่ จำนวน 35 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 ธันวาคม 2564 ณ บ้านต่อแพหมู่ที่ 1 ตำบลแม่เงา อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรม 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรผ้าทอกี่เอว จำนวน 35 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 20-26 ธันวาคม 2564 ณ กศน.ตำบลแม่ยวมน้อย ตำบลแม่ยวมน้อย อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน พัฒนาอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ ไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตร แปรรูปผลิตภัณฑ์จากพริก จำนวน 20 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 18-21 ธันวาคม 2564 ณ บ้านแม่ซอ ตำบลเมืองปอน อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ โคกหนองนาโมเดล ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2564 ณ บ้านต่อแพหมู่ที่ 1 ตำบลแม่เงา อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประชุมประจำเดือนธันวาคม เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2564 ณ ห้องประชุมชั้น 2 ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอขุนยวม เข้าร่วมกิจกรรมวันคล้ายวันพระราชสมภพ และวันพ่อแห่งชาติ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2564 ณ อนุสรณ์สถานไทยญี่ปุ่น อบรมการจัดทำสื่อส่งเสริมการรู้หนังสือไทย โครงการอบรมการผลิตสื่อส่งเสริมการรู้หนังสือไทย ระหว่างวันที่ 21-22 ธันวาคม 2564 ณ กศน.อำเภอขุนยวมชั้น 2 ตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน